สวัสดีจ้าอยู่กับสมร ชาแนลวันนี้ก็มาตลาดนะคะ เอฟ ซี เนี่ย โอ้ทองหยิบทองหยอดน่ากินมากโอ้ มีแคบหมูด้วยมีอะไรนะนี่ นั่งทอดเองเลย โอ้กำลังนั่งทำเลยนะ เอฟ ซี นี่ ฝักบัวน่ากินมาก ใครรวยมั่งเนาะ ของกินเยอะมีซูชิด้วย ยายจะมาหาผักจะมาหาปลา คู่ปลาทูนึ่งสวย จะตำน้ำพริกกุ้งสองร้อยห้าสิบกุ้งขาว ป้าไม่ได้มาขายผักเลย อืม ป้าไม่ได้มาขายผัก อืมมาล่า มาล่ามาล่า น่ากินมากเลย คนขายก็สวย อันนี้ บาร์บีคิว ปลาหมึกย่าง ไส้กรอกย่าง โอ้ปลาแดดเดียว เอฟ ซี ปลาแดดเดียว เป็นยังไงเนาะคนสวยนี่ ขายดีบอวันนี้
เรื่อยๆค่ะสวัสดีค่ะ
นี้รวยไหม
รวยรวยหวยว่ะ
รวยวะ จ้า ถูกรางวัลที่หนึ่งกับเขาบอ
มาตัวรางวัลที่หนึ่งคือสิบ่ได้
น่ากินมาก ไส้ก็น่ากิน ไส้อ่อน ไส้อ่อน เอฟ ซี ไส้อ่อนไส้ใหญ่
ยัง สาม เออมีหยังก่อน มีหยัง เฮ้แค่ นี่ค่ะ
กินกินหมูนะ เอฟ ซี วันนี้จะกินหมู ตอนแรกตั้งใจจะมาซื้อ อ๋อ
ขอบคุณ
ได้โชคดี ได้แล้ว เอฟ ซี หมู หมูอบโอ่งหมูอบโอ่ง หมูอบโอ่ง
ปลาใดกับเขาวอีหยังนั่น
ได้หมูอบโอ่ง <laughs> มาขายอย่าง
ผักบุ้งเด้อนี่ผักบุ้ง
อ๋อขายผักบุ้ง
จ้า ขายผักกระจองขายผักบุ้งแก้ว
ผักบุ้งก็ปลูกเอง มาตลาด เป็นตาแซ่บแค่นั้น นี่ตัวใหญ่ นี่ตัวใหญ่ ตัวเท่าไหร่อ่ะ
ร้อยสี่สิบร้อยห้าสิบจ้า
อันนี้ปลาอะไรอ่ะ ปลาทับทิมเหรอ
จ้า ทิมค่ะ
ปลาทับทิม คิดว่าปลานิลยายจะเอาเห็นมันอ้วนอ้วน โอ้ผลไม้เยอะมากเลยวันนี้ เอามังคุดสี่สิบบาท เดี๋ยวจะมาซื้อมังคุดก่อน เออเขาให้เลือกอยู่นะ เอฟ ซี เนี่ยเขาให้เลือกอยู่ เดี๋ยวจะเอาอยู่ สี่สิบถูกนั่นเอง โอ้ อืม
อะไรจ๊ะ ร้อยเดียว
เอาอันนี้ มันคนละแบบใช่ไหม
ใช่อันนี้ตัวใหญ่กว่า
อ๋อ ได้กุ้งแล้ว เอฟ ซี ได้กุ้งแซ่บๆ
นะครับ
ได้ปลาหมึกแล้ว เอฟ ซี ไม่ได้กุ้ง <laughs> ยายจะไปทำกิน วันนี้คนเยอะ เพราะว่า เพราะว่า รวยกัน
กันปื้มเฮ็ดแล้วขอน้ำแข็งเปล่าในจักห้าบาทเด้อ
คนเยอะมากเลย เอฟ ซี จ้ะ
ได้ฟูเหลืออันเดียวนะ
ลิ้นจี่ขายไงนี่
ร้อยยี่สิบ
โลร้อยยี่สิบลูกใหญ่มากเลย อร่อยใช่ไหม นี่ลิ้นจี่จักรพรรดิและ เอฟ ซี นี่ โอ้ลูกใหญ่มาก ลูกเริ่มเลย พวงหนึ่งก็น่าจะโลหนึ่งละมั้งนี่
เลือกได้พี่
มังคุดโลเท่าไหร่จ๊ะ โลห้าสิบเบือกบาง แต่ละที่ไม่เหมือนกัน บ้านยายสามโลสามโลร้อยวันนั้นวันวันก่อนนั้นสี่เอ โลห้าสิบ มันแล้วแต่วันนะ เอฟ ซี แล้วแต่วัน โอ้มะม่วงอกร่องโลยี่สิบบาท
ปลาขาวไข่ค่ะพี่เลือกเลยค่ะ
เนื้อหมู
ปลาขาวไข่ละร้อนแม่จ๋าปลาขาวไข่ละร้อนมาแล้วจ้ะปลาบ้านเรานะคะ
จ้า ขยันเนาะขายขายผักด้วย แล้ววันนี้ไม่ขายผักขายปลา
ไม่ค่ะหนึ่งปีขายปลาอยู่สองวันสามวันค่ะ ถ้าฝนมาปลามาค่ะพี่
<laughs> หนึ่งปีขายปลาสองวัน
ฝนมาปลามาค่ะ วันนี้นะคะ
ผักไม่ขายเลย
เรามากับปลาค่ะ เรามากับน้ำนะคะ มีน้ำที่ไหนมีปลาที่นั่นค่ะแม่
จ้า
มาค่ะหมูปลาร้อนเลยค่ะ
ครับผมแกงเห็ดครับ
หมูปลาขาวค่ะ
แกงเห็ด
โอ้ยูทูบเบอร์สวยแท้
ขอบคุณค่ะ
ขาวค่ะ ปลาขาวไข่
จ้าแกงเห็ด
จ้ะ หมูปลา ค่ะ ห้าลูกยี่สิบบาท
เดี๋ยวว่าจะให้ทีเข้าไปแทน
โอ้น่ากินขนมถังแตกพี่น้อง สิบบาทชิ้นเบ้อเริ่มเลย อันนี้ยี่สิบ อันนี้สิบบาท อ๋อ ไส้มันมีสองแบบ โอ้เด็กก็มาชอบน้ำแข็งกัน อืม เขามากดกินน้ำเย็นๆ กดเองกินเองเขาบอก โอ้ขายดีน้ำ อันนี้ก็ปลาทอด มะเขือ รวยไหมรวยไหม
โอ้บ่รวยเลยค่ะ
บ่
แมนจบ
อันนี้แหละจังรวยนี่อันนี้อันนี้ได้เห็นเห็น
แมนอันจังรวยเหงื่อบ่ออกบ่ได้เงินเขาเนาะ
เออ อันนี้แหละได้เห็นเห็นเลยไม่ต้องไปนั่งลุ้น
แมนแมน
ได้เงินเลย <laughs> ใช่
ได้เงินเลยเนาะ
ไม่ต้องลุ้นนะคะ
หายไปไสโดนโดนบ่เห็น
โอ้ยกับมาดูอยู่
บ่
มากับลังมือโตกับพันมา
โอ้เนาะ
ส่วนมากมาโตพันมา
เออมื้อนี้พร้อมขายคนฮอก็พร้อม
เออคนพร้อม
คนฮอก็พร้อม
ห่อ
หนึ่งปีมีหนึ่งครั้ง หนึ่งปีมีหนึ่งครั้ง หนึ่งหนึ่งปีมีหนึ่งครั้ง
ส่วนพ่อก็เป็นนักร้องเด้อครับเด้อ
ปานใดล่ะสิได้ไปห้องอีกนี่สิได้ไปเต้นเวที
นี่ฮอฮอเส้นนี้ก็ก็คือไปร้องเพลงต่อ
ไปร้องไสอ่ะ
ร้องร้องอยู่ร้านเจ้าของครับเปิดร้าน
อยู่หม้องใด
นี่อยู่ถนนใหญ่
ข้างปั๊มน้ำมันน่ะนะ
ตรงข้ามตรงข้าม
ตรงข้าม
เยื้องเยื้องติดอาหารใต้ ร้านข้าวต้มรอบดึกก๋วยจั๊บ
อ๋อเหรอ อ้าวเปิดโดนแล้วบ่
เปิดได้ปีกว่าแล้วครับ
อ้าวคือบ่เคยเห็นเคยเคยเห็นแต่ฝั่งนั่นฝั่ง
กลางคืนเริ่มขายทุ่มกว่าๆฮอดแจ้ง
อ๋อ อ๋อ
แถว
มื้อหลังสิได้ฮู้สิได้มากิน
แถวแถวเหยื่องเป็นลำพูนะแถวแถว
นู่น
ข้างๆ
นั้น
โล
ร้านอาหารปักใต้
เหรอ
แถวเพชรลำพู หมูกระทะ
อ๋อแถวฝั่งเดียวกันกับเพชรลำพู
ใช่ครับใช่
ติดกันเลยไหม
ติดกันเลยข้างๆครับ
อ๋อโอเค
ฮัลโหล
สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนเด้อจ้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์สมร
จ้า
ชาแนลด้วยเด้อจ้า
จ้า เลือกกะทิสองเนื้อจ้าลาวสองคนสวยค่ะ
นี่คนสวยนี่
สวย คนคนหอก็รอ คนใส่ก็
คนฮอกับนักร้องรอเด้อพี่น้องมาเที่ยวร้านเพิ่นเด้อนี่ร้าน
แมน
ครับ
ข้าวต้มกลางคืนบ่
อืม คนสำคัญกัน
ซื้อร้านหยัง
คนสำคัญกันยางมาแล้ว <laughs> น้ำแรม คนสำคัญกันยางผ่านแล้ว
<laughs>
ดีวะ ซื้อร้านยังไอข้าวต้ม